วิธีการเล่นบทบาท WARLOCK ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro WARLOCK เป็นฝ่ายชาวบ้าน ทุกๆคืนผู้ดำเนินเกมจะต้องเรียก WARLOCK ลืมตา และเลือกว่าจะใช้ความสามารถที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียวหรือไม่ ถ้า WARLOCK เลือกที่จะใช้ความสามารถ ให้ผู้ดำเนินเกมชี้เป้าหมายที่มนุษย์หมาป่าเลือก
Flashback.
จากนั้นให้ WARLOCK เลือกว่าจะป้องกันผู้เล่นเป้าหมายหรือไม่ ถ้าเลือกป้องกัน ให้ WARLOCK เลือกเป้าหมายใหม่ ในการกำจัดของมนุษย์หมาป่า และผู้เล่นที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นเป้าหมายจะถูกกำจัดในตอนเช้า ซึ่งฝ่ายมนุษย์หมาป่าอาจกลายเป็นผู้ที่ถูกกำจัดก็เป็นได้ และนี่คือบทบาท WARLOCK ที่สามารถป้องกันฝ่ายชาวบ้านไม่ให้ถูกมนุษย์หมาป่ากำจัด ซึ่งบทบาท WARLOCK จะอยู่ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ